ความหวังแล้วอะ <laughs> โอเค
เราไปทำหน้าที่ถือ
พร้อมนะ
ปากพี่ปะ
ไม้ถือไม้ให้เดี๋ยวไปมาเราช่วย
มาพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล
เดี๋ยวช่วยยืนเกะกะตรง้นี้ให้
ว
เดี๋ยวลงไปขวา
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มไปแล้ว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 
ไปลุยเลย แล้วแต่แผนเลยนะอาจจะแบบมาทีละ
วิลเลียม
นี่
ส่วนก็ได้
เจอไหม
ถูกป่ะเสื้อขาว
ลองมาเช็คดูลองมาเช็คดู
หนูเยอะๆไปวางๆกันเยอะๆก่อนได้นะ เดี๋ยวค่อย
เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้เฮ้ยพี่ว่าใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ยผมว่าอันนี้
ตรงนี้คือมี
เอาวิลเลียมเซนต้า
ผู้สื่อข่าวกับผู้ก่อกวน
เฮ้ยมีทรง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 
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า
โอ้ย
เอาจริงนะ
พี่อยากว่ายน้ำวันนั้น
นี่เราต้องทำให้มันดำๆ
ไปลงไป
ห้ามลูกบอลูก ไอ้สองคนที่จะเดี๋ยวจะตกเวที จะไปแกล้งเขาแล้วเดี๋ยวเราตกเวทีเอง
เล่นเยอะเล่นเยอะ
อันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เลย
ไปแล้ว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 
เฮ้ยได้
อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้ไม่ใช่เลยว่ะ
เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าตา ตารู้สึกไงบ้างครับ
เอารู้สึกดีมากครับ
เอาจริงพี่แคนตรงนั้นอะ
คุยกันยาวๆเลย
พี่นานี้อยู่แล้ว
ไม่เร็วไม่เร็วเฮ้ย
ตรงนั้นมันมีโอกาสบ้างไหม
อย่ามายุ่ง
โอ้ยสบายใจจัง
ตรงนั้นมันมีโอกาสบ้างไหม
ไม่ค่อยเลย
เขาไม่ได้สักรูปหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ยเริ่มมีทรง เริ่มมีทรงแล้วเริ่มมีทรงแล้ว
ไปหาต่อ
อันเนี้ย ไม่ใช่เลย
พี่แค่บอกที่หยิบไปไม่ใช่เลยอีก
เฮ้ยมันยากนะเกมนี้มันยากจริงนะเนี่ย
เอ้ยน่าจะใช่น่าใช่นี่ป่ะ
วิลเลียม
เฮ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงไหม
เซนต้ากติกาคือต่อรูป ให้ถูกต้องนะลูก
ไหนอะ
โหโคตรยากเลย
พี่เพิร์ผมว่าเราน่าจะนาน
ได้หนึ่งคนละมิก
เราไม่ต้องเล่นหรอกเรายอมเลยดีกว่า
แล้วค่อนข้างนานแน่เลย
ครับ
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งเหรอ
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
ได้แล้วหนึ่งเซนต้าเดี๋ยวแป๊บนึงลูก
ไม่แล้ว
เจด
หยิบขึ้นมา
ยังงงอยู่แล้วทีมนี้มัน
ได้น้องมิกมาแล้วน้อง
เจดยังมาแต่ครึ่งขวาอยู่เลย
เออดีไว้
น้องพอมาแล้วน้องพอ
ทีมนี้มีแต่วิลเลียมคนเดียว
วิลเลียมวิ่งเอาวิ่งเอาอย่างเดียวเลย
เซนต้าทำอะไรอยู่เนี่ยไปไหนเนี่ย
เฮ้ยครบแล้ว
ได้ไหมได้ไหมพี่แคนถูกไหม
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเอ้ยสอง
พี่เจดใส่ชุดสีดำมีลายแดง
จริงๆอุ้ย
พี่นานี้พี่นานี้
เขาได้3 คนแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่เหลือเจดกันนานี้
พี่นันนี่ขาด
เจดมายังเจดมายังเจดมายังเอ้ยใช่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 เจดมายังเจดมายัง
โอเค
ใคร
โอเคพี่นันนี่พี่นันนี่พี่นันนี่มาอีกข้างหนึ่ง
อันนี้ เสี้ยวหน้าขวา
โอเคโอเค อ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
โอเค
นานี้นานี้
คุณยังมีเวลาอีกประมาณ1 นาทีถึงจะไปถึงประมาณพี่วินนี่
นานี้นานี้นานี้ขาดครึ่งหน้า
โอ้ย
เออ ดี
โอเค
เออ โอ้โห
โอ้โหเขากี่นาที2 นาที
My bro
โอ้โหเว้ย
เอ้ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
หอบแฮก
คือผมอยากสารภาพอย่างหนึ่งครับ
เซนต้า
คือผมจับหน้าคนคนหนึ่งบ่อยมาก เตตะวันครับ
เมื่อกี้เหรอเจอแต่ตอนบ่ายเหรอ
คือผมจับประมาณ10 รอบก็เจอพี่เตตลอด
แต่เอ้ย
ผมพี่เต้อยู่ทุกที่จริงๆครับ
ผมก็มีคนหนึ่งจับแล้วเจอตลอดเลยเหมือนกัน
ใครครับ
วิลเลียม
อ๋อ
จริงเหรอเจอหน้าวิลเลียมเหรอ
ไม่คือจะเจอหน้าเดิมๆตลอดอ่ะใช่ใช่กว่าจะหาซึ่งยากมาก
เฮ้ยแต่ถือโอเคนะทำคะแนนทำเวลาไปอยู่นะครับที่2
ใช่ครับ
ใช่
นาที 42 วินาทีนะฮะโอเคอยู่
นี่ถือว่าเก่งแล้วถือว่าเก่งแล้วน่าจะประมาณแบบ ประมาณโอเคอะ
โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานเทนิดนะครับ
ประมาณโอเคเว้นวรรคสุดยอดเลย
เซตแรกผ่านไป อีกเซตหนึ่งเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ได้สุ่มไปแล้ว
ซึ่ง เอาจริงป่ะเมื่อกี้ที่เพิร์ดกับ
ครับ
นัดยืนดูอะเหมือนเพิร์ดกับนัดเหมือนถอดใจแล้วอะ
จริงครับ
ผมเห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยเอา
ยืนแล้วแบบ
จริง
จริงไหมฮะ
มันยังไงนะมันยังไงอ่ะแต่คุณมาดูรูปก่อนบางทีรูปอาจจะง่ายก็ได้
ดูสิมีภาพใครบ้าง
มา
สตางค์
พี่สตางค์เนาะ
ไม่ตางเฮ้ยผมรู้
อ๋อสตางค์
สตางค์
ตายแล้ว
แอชตัน
น้องแอสตัน
แอสตัน
เตตะวันมาแล้วเตตะวันมาแล้ว
เต
มาแล้ว
แล้ว
คนนี้เจอก่อนแน่นอน
แล้วเดี๋ยวดูรอบนี้แต่หาพี่เตไม่เจอ
คนนี้เจอก่อน
คนนี้เจอบ่อยแน่
อ่ะพี่กัน
เจอบ่อยเจอบ่อย
กัน
การ
บุญพี่บุญ
พี่บุญโอเค
พี่บุญ
โอเค
โอ้โห ข่าวเยอะจริงอ่ะ
ไม่ได้วิลเลียม
เสื้อ
เฮ้ยขาวล้วนไม่
เหรอ
เรื่องไม่มี
ขาวน้ำตาล
อ๋อไม่มี
ขาวตา
ทีมนี้คือขาวทอง
ครับ
ไม่มีสีอื่นเหมือนเขาเลยอ่ะเพราะจะยากขึ้นกว่าเดิมอีก
โอ้โหยากนะ
เอาละ
โอเค
ได้อยู่
ให้สังเก
เสื้อขาวล้วน
ตก่อน
ได้
โอเคครับ
สังเกตเสร็จปุ๊บ
พร้อมนะ
ได้เลยค่ะ
พอไหม
เอายังไงดีเอาขาวก่อนแล้วกันเรา
เอาขาวก่อนพี่มา
รวมๆกัน
แล้วแต่วางแผนเลย
เดี๋ยวเราแผนไว้ก่อนเดี๋ยวไปถึงนู้นก็มั่วอยู่ดี
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยว
พี่มินได้ยินเสียงหัวเราะเซนต้า
มันก็ได้ เราเอาเลยไหม
เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ
ไม่ได้หรอก
ไม่น่ารอดหรอก
เดี๋ยวมาลองดูกัน
ไม่น่ารอดหรอกเดี๋ยวมาดู
สีขาวสับ
คุณบางไม้ได้ครับ โอเคแต่เขาดูเอาจริงอะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับทีมงานเตรียมตัวเริ่ม
เริ่มแล้วลูกเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เฮ้ย
ยังไงใช่หรือเปล่า
ใคร เฮ้ยชุดเตใช่อยู่ใช่อยู่
เอ้ยทำไมเขาดูนิ่งจังวะ
ใช่ไหมเฮ้ยใช่ใช่
เฮ้ยทำไมเขาดูเร็ว
ทำไมทีมนี้ดูนิ่งดูเร็ว
รีบหน่อยก็ได้
อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย
สตางค์มี
ใช่หรือเปล่า
บุญเปล่าบุญเปล่าบุญเปล่า
ครึ่งบนแล้วอุ้ยใช่ด้วยอุ้ยสตางค์จะเสร็จแล้วเพิร์เร็วเพิ
ใช่ด้วยเหรอ
ทำได้
ร์เร็ว
เฮ้ย
ไงอ่ะ
อ่ะ
เร็วเวอร์
เพิร์เร็วอ่ะเพิร์เร็วอ่ะ
พี่เพิร์ด
บุญมาแล้วบุญมาครึ่งบน
พี่เพิร์ดหิวข้าวไหม
อันนี้ใคร
หิวกินไปแล้ว
แอชตัน
เอาใครอีกใครอีก
หรืออะไร
แอชตันได้ตัวแล้ว
เอาใครอีกใครอีก
แอสตัน
ไม่มีวิลเลียมไม่มีวิลเลียม
ไม่
อย่างนี้ก่อนจะง่ายกว่าลูกแล้วเดี๋ยวค่อยพลิกรอบเดียว
อันนี้น้องพอล
บุญเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยพี่กันปะ เฮ้ยแล้ว
ใครมั่วเลย
ไม่ใช่ เอาละครับ
เขาเริ่มมีเทคนิคละอันไหนไม่ใช่เขาหยิบออก
เกมเริ่มเดินไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ย หยิบออกทำไมเราก็เอาออกมาเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่สิ
เฮ้ย
ใครครับ ไม่ใช่
เฮ้ยวางน้องวิลเลียมเบาๆหน่อย
วางน้องวิลเลียมเบาๆมี
มี
โอ้โหคุณมีพี่กันคุณต้องไปต่อพี่กันลูก
พี่กันยังไม่มาเลย
อันนี้ชุดเหมือนพี่เตเลยไปแล้ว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 พี่เต
ตอนนี้พี่กันกับพี่บุญเนี่ยมีคนละหน้า
ตอนนี้ยังไม่ได้เลยสรูป
เฮ้ย พี่เตนี่ผมเจอคนแรกเลยนะ
ทำไมพวกคุณดูจริงจังจังอ่ะ
อันนี้ของใครนี่ใคร
ไม่ต้องจริงจังนั่ง
พี่บุญมาแล้วโอเคมาเลย
นั่ง
มา วางไว้เดี๋ยวพี่มิ้นกับพี่กันช่วยต่อให้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
วิลเลียมเฮ้ย
อันนั้น
ช่วยแกล้ง
พี่บุญ
ช่วยแกล้งเหรอ
เมื่อกี้ใครถือมาเสื้อเชิ้ตขาวพี่บุญพี่นัทเมื่อกี้ถืออะไรมาเสื้อเชิ้ตขาวเปล่า
อันนี้อะไร
เฮ้ยอันนั้นหน้าผมอีกแล้ว
ใช่ไหม
วางกันนอก
บ่อย
เนี่ยเสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืดใครใส่เสื้อยืดคุณต้องสังเกตเสื้อก่อน
สั
งเกตพี่เจดไม่ใช่ของผมอันนั้นนะ พี่เตเดี๋ยว รีบไปไหนหรือเปล่าวันนี้
เฮ้ย
โอเคพี่เตเสร็จแล้ว
พี่เตเสร็จแล้ว
ใช่หรือเปล่าอันนี้หาใครอยู่
ตอนนี้เหลือพี่กันกับพี่บุญนะ
ไม่รู้หาใครด้วย
แล้วใส่เสื้อขาวกันทั้งคู่ด้วย
พี่กันเสื้อยืดขาวลูก
เสื้อสีอะไรเสื้อสีดำหรือเปล่า
พี่กัน พี่บุญเสื้อเชิ้ตเอ้ยเสื้ออะไรวะเนี่ย
เสื้อแขนสั้น
เสื้อแบบมีซิปเปิดอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
เพิร์
อันนั้นอะไรเอ่ย
แขนสั้นแขนสั้น
ไม่มีแขนสั้น
อ๋อไม่ใช่
มินเนี่ยมกับเซนต้าพี่ว่าพวกเราไม่ต้องแกล้งแล้วแหละเพราะเขาใกล้จะสุดท้ายแล้วลูก
เฮ้ยจะเสร็จยังอ่ะเหลือใครอ่ะ เหลือน้อง
พี่บุญ
เหลือแอชตัน
เหลือพี่บุญ
เฮ้ยดูท่าจะทำลายสถิติว่ะ
เสื้อ
เวลาเยอะสุด
ได้ครบอีกแล้วคนหนึ่ง
เฮ้ยหน้าผมนี่อ่ะ
ไหนช่วยใบ
คนนี้
ใช่เหรอลูก
พี่แอสตันใส่เสื้อสี
ให้อะไรไป
เสื้อสีน้ำตาล
ขาดใคร
พี่แอสตันฮะ
ขาดหน้าแอสตันคนเดียวปะไม่เราขาดใคร
พี่บุญด้วยอีกคนนึง
พี่บุญเหลือเชิ้ตด้านล่าง
เหลือเสื้อเชิ้ต
พี่บุญต่อพี่บุญต่อพี่บุญต่อเสื้อ
พี่บุญ
เสื้อปกเสื้อปกมีปกเสื้อมีปก
คุณทำลายสถิติไปแล้วคุณมาแล้ว
ไม่ใช่อันนี้เสื้อวิลเลียมอันนี้เสื้อวิลเลียม
วิลเลียมอีกแล้ว
อ๋อไม่ใช่
แขนสั้นหายเอามาครบแล้วเหรอ
อะไรพี่กำลังหาอะไรอยู่ตอนนี้
ไม่เหลือแอสตันกับพี่บุญ
คือตอนนี้หน้าแอชตันยังไม่โผล่เลยอ่ะ
หรือ ไม่น่ามีนะ
จริงเหรอ
แอชตันอยู่ไหนอะคะ
เอาหัว
อ้าว
เอาหัวคนเดียว
ใช่ไหม หรือว่ายืมหน้าผมไปไหม เอาหน้าผมไป
อุ้ย เอาจริง ใช่เหรอลูก ใช่ไหม
เสื้อพี่บุญเสื้อพี่บุญเสื้อขวาพี่บุญ
ใช่ยังอ่ะ เฮ้ย
ใช่อันนี้แหละถูกแล้ว
หน้าคุณ
อันนี้แหละถูกแล้ว อันนี้ถูกอันนี้ถูก
อันนี้หน้าคุณ
อันนี้ใครอ่ะแป๊บนึงอันนี้มันวิลเลียมปะ
พี่หมูไม่ใช่นะนั้นอ่ะ อันนี้แอตตันเลี่ยม
อันนี้ถูกแล้ว พี่
แต่เอาจริง เอาจริงป่ะทีมงาน
มันไม่มีฮะ
พี่ว่าไม่มีแอสตันอยู่ในนี้
ใช่ เราก็เป็นลูกผสม
ใช่ไหม
เป็นแอตตันเลี่ยม
พี่ไม่เห็นแอสตัน
เป็นแอส
แอตเลี่ยม
ใช่ไหม
เออใช่ผมเป็นแอสตันเหมือนกัน
เป็นแอชเลี่ยม
แล้วที่เราเล่นมาทั้งหมด
ฮะ
เล่นใหม่
หอม
โอ้ my god หนูเล่นใหม่เลยเหรอ
จริงแอตตันไม่เป็นไรฮะเอา แอสเลียมมาแทน จากไลก้า
เปลี่ยนเป็นวิลเลียมแทนเหรอ
แล้วพี่มินชอบแบบที่ว่า เพิร์ทบอกว่าใช่แล้วแหละพี่มินคนนี้แหละเอาเลย คนนี้ต้องเอาแล้วแหละ ขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงดีอะ เพราะว่ามัน5 นาทีมันสงสารน้องเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันผิดที่อุปกรณ์เนาะ
อืม
เล่นใหม่ไหวไหมลูก
หรือว่าเอาหน้าวิลเลียมไปใส่ไหม
แต่นี่ก็หล่อดีนะ
แอสเลียม
แอสวิลเลียมแอสวิลเลียมแอสวิลเลียมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แอสเนี่ยไม่ค่อยดี
เล่นใหม่ไหวไหมสองหนุ่มเล่นใหม่ไหวไหม
ผมเหรอ
ไม่ต้องย้อนไปถึงวิลเลียมแค่แบบว่า
อยากเล่น
แค่พี่นัทกับพี่เพิร์ทไหวไหมเพราะว่า พอมันไม่ถูกแล้วเดี๋ยวมันจะ ผิดคนนะคะ
ใช่เดี๋ยวเกมเล่นต่อไม่ได้
โอเค
โอเคไหม
ได้ถือว่าซ้อมถือว่าซ้อม
พี่ ถือว่าซ้อม
ขออภัยแทนทีมงานนะคะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้น
ผมช่วย
ง่ายๆ คือเราจะเอาแค่รูปแอสตันออกเนาะแล้วที่เหลือยังแบบคงอยู่นะคะเพื่อให้ run ต่อได้เลยนะ โอเค ใช่